สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจันยาจารุยงยศนะคะ เป็นผู้จัดการที่บริษัท First Food Biscuit ค่ะ บริษัทของเรานะคะก่อตั้งตั้งแต่ปี 2540 ค่ะ ซึ่งก็เป็นระยะเวลา 20 ปีมาแล้ว ซึ่งเราก็ผลิตเกี่ยวกับขนมปังกรอบอย่างเช่นABC ขนมไส้สับปะรด ขนมขาไก่ ซึ่งในบริษัทของเราเนี่ยก็มีแบรนด์ต่างๆ มากมาย แต่แบรนด์หลักๆของเราก็คือจะเป็นแบรนด์HONGKOO แล้วก็จะมีแบรนด์น้องๆที่เพิ่งเกิดใหม่อีกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีตัวชิคชิคมีตัวเบเฟอร์ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะได้รับมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานสากลทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเริ่มที่ตัวอย. ตัว GMP ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็นตัว GHP แล้ว แล้วก็ตัว HACCP แม้แต่ฮาลาลเราก็ได้รับการรับรองจากฮาลาลเหมือนกันค่ะ ค่ะก็คือปกติแล้วนอกจากที่เราส่งทั่วประเทศแล้วนะคะ เราก็มีส่งออกประเทศเพื่อนบ้านเรานี่คือเราส่งทุกที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเขมรพม่าลาว หรือว่าจะเป็นทางตอนใต้มาเลก็มีส่งแล้วค่ะ แล้วก็มีกำลังจะขยายตลาดไปทางจีน แล้วก็ทางกลุ่มประเทศทางตะวันออกกลางอะค่ะ ก็ feedback จากลูกค้าหลังจากที่เราส่งออกไปแล้วก็คือลูกค้าชื่นชอบในสินค้า เพราะว่าสินค้าของไทยเนี่ย สะอาดแล้วก็ได้มาตรฐานมีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพง ก็หลังจากที่ได้เข้าโครงการกับทาง Idea Lab แล้วเนี่ยคือเราก็จะได้เป็นตัวโลโก้ตัวแบรนด์แล้วก็มีการปรับปรุงตัวสินค้าเพิ่ม ทีเนี้ยคือจากปกติอะสินค้าของเราจะเป็นสินค้าที่มันบรรจุปี๊บอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ช่วยปรับภาพลักษณ์ปรับโลโก้ปรับสติกเกอร์อะไรให้มันดูทันสมัยขึ้น แล้วก็คือเห็นแล้วคือลูกค้าต้องการที่จะซื้อสินค้ามากขึ้น เพราะว่าอันเก่าอ่ะมันจะแบบมันจะดูโบราณไปนิดนึงอะค่ะ ค่ะก็สินค้าที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวหลักของเราเลยที่เราทำอยู่ ก็คือจะเป็นตัวขนมปี๊บค่ะ ขนมปี๊บตัวนี้เราก็จะมีไซส์ใหญ่ก็คือเป็นขนาด 5 กิโลกับไซส์เล็กขนาด 1.5 กิโล ตัวนี้เราจะมีให้เลือกหลากหลายมาก คือประมาณเกือบ100 SKU ได้ ไม่ว่าจะเป็นไส้ครีมมีหลายไส้มาก ทุกไส้ก็คือกลิ่นคือหอมเตะจมูก แล้วก็คือ มั่นใจในมาตรฐานและความสะอาดได้เลย คือคนจะชอบติดภาพลักษณ์ของความที่ขนมปี๊บ ไม่สะอาดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยคือโรงงานเราผ่านมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานทั้งของในไทยเอง แล้วก็มาตรฐานสากล ค่ะขนมตัวนี้นะคะชื่อว่า Baby Bear ค่ะก็คือจุดเด่นของขนม Baby Bear ตัวนี้เนี่ยก็มีคุณค่าทางโภชนาการครบค่ะเพราะฉะนั้นคุณแม่ท่านไหนนะคะที่เป็นห่วงสุขภาพของลูกไม่อยากให้ลูกกินขนมอะไรที่โอ้ไม่มีประโยชน์กับร่างกายหรือเปล่าหรือกินแล้วมีน้ำตาลสูงหรือเปล่าหรือว่ากินแล้วจะมีแป้งเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้นะคะคือเมย์มีเพิ่มตัวแคลเซียมแล้วก็มีโปรตีนสูงมากค่ะตัวนี้ด้วยความที่เราอย่างตัวรสนมเนี่ยเราจะใส่นมผงใส่เข้าไปจริงๆคือเด็กๆทานแล้วได้คุณค่าแน่นอนก็อยากแนะนำให้คุณแม่ลองซื้อไปให้ลูกๆลองทานดูนะคะสำหรับขนมตัวนี้นะคะเป็นขนมขาไก่ตราชิคชิคนะคะเป็น ขาไก่ที่มีรสชาติเข้มข้นค่ะ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของมันอีกข้อหนึ่งก็คือมันไม่ใช่แค่ snack ธรรมดาที่ทำให้คุณแบบแก้ง่วงหรือว่าแก้เบื่อเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณกินแล้วคุณยังได้โปรตีนจากในนี้ด้วยเพราะว่าเป็นสูตรปรับปรุงใหม่ที่เมย์เนี่ยเพิ่มโปรตีนเข้าไป เรามีทั้งหมด3รส2ไซส์ รสที่1เป็นรสโนริวาซาบินะคะรสที่2เป็นรสปลาหมึกย่างและรสที่3คือรส original ค่ะ2ไซส์ก็คือไซส์นี้25กรัม แล้วก็ส่วนไซส์นี้55กรัมค่ะ ขอฝากขนมชิคชิคขนมขาไก่อร่อยมันทุกขานะคะ สินค้าตัวถัดไปนะคะก็คือเบเฟอร์ค่ะ เบเฟอร์นะคะมันก็คือ wafer stick ที่มีสอดไส้ทั้งหมดเรามีทั้งหมด4รสตัวแรกที่ขายดีที่สุดเลยก็คือตัวนี้ค่ะรสช็อกโกแลตเข้มข้นมากไส้ข้างในคือไม่ใช่แค่ว่าคุณมองเข้าไปแล้วแบบคุณจะเห็นคนฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็จะเห็นแต่ไส้ไส้ไส้ทั้งนั้นเลยค่ะแล้วก็เป็นไส้ที่เข้มข้นมากคือไม่ใช่เหมือนแบบช็อกโกแลต แบบ ไม่แพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือกินแล้วรู้สึกว่าคุ้มมากที่ซื้อไป ตัวถัดไปที่ขายดีก็คือตัวนี้เลยค่ะรสสตรอเบอรี่หอมมากมีความเปรี้ยวนิดๆจริงๆแล้วก็มีอีก2รสนะคะเป็นรสใบเตยแล้วก็รสส้มกลิ่นหอมเหมือนกันอยากให้ลองไปซื้อลองทานดูนะคะ และตัวเด็ดที่สุดนะคะที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือเป็นขนมปี๊บค่ะ ขนมปี๊บเนี่ยคุณเห็นอย่างเงี้ยคือ คุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยรู้สึกว่าใหญ่จังเลยกินไม่หมดหรอกอะไรอย่างเงี้ยไม่จริงค่ะคุณลองเอาไปตั้งแล้ววางไว้หลังที่เวลาคุณทำงานไม่เกิน1อาทิตย์ค่ะหมดแน่นอนอันนี้คือเกิดกับตัวดิฉันมาแล้วค่ะคือตอนแรกก็ ไม่คือจะเอามาเป็นตัวอย่างมา test อะไรอย่างเงี้ยค่ะ test ไป test มาก็คือภายในอาทิตย์ค่ะ5กิโลก็คือกินคนเดียวหมดเลย เวลาคุณกินอันเนี้ยมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้การแบ่งปันให้คนอื่นคืออย่างน้อยคุณมีขนมปี๊บเนี้ยคุณรู้สึกว่ามันใหญ่แต่จริงๆแล้วความสุขของมันคือการที่ทุกคนในบ้านคุณอะ ร่วมกันมาแย่งกันกินในปี๊บเนี้ยนั่นแหละค่ะมันคือความสุขของการกินขนมปี๊บค่ะ ก็สินค้าของทางเราทุกชิ้นนะคะ คุณสามารถซื้อได้ที่ทาง Shopee หรือ Lazada หรือติดต่อกับเราโดยตรงได้ที่ Facebook ค่ะ ชื่อ Facebook นะคะก็คือ First Food Biscuit ค่ะ First F I R S T แล้วก็ Food F O O D แล้วก็ Biscuit B I S C U I T ค่ะ ใน Lazada กับ Shopee ก็เหมือนกัน First Food Biscuit ค่ะ คุณสามารถเข้าไปหาได้เลยค่ะ